สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายอรจะพามาเก็บผักกาดดอกพี่น้อง เป็นดอกเมิดเลย มาบ่ทันคือเก่า บานหมดเลยจ้า เบิ่งแน่ น่ะ สีเหลืองๆ นั่น บานหมดเลย มากับคุณยายค่ะ พาคุณยายมาเก็บผัก <laughs> คุณยายย่างเมื่อยพุ้น <laughs> พาคุณยายมาเก็บผักค่ะ เก็บเลยแม่ เก็บเลยค่ะคุณแม่ พาคุณยายมาเก็บผักจ้ะ งามงามเลย แต่ยังกินได้อยู่ อวบอยู่ เอาอ่อนๆ เด้อค่ะคุณแม่ ยายเก็บผัก อยู่ทางมาบ้านมันทันได้บานอยู่เด้ งามงาม มันคือบ่กรอบ โอเค นี่
เอาแต่ปลายมัน
เอาอวบๆ นี่ พาคุณยายมาเก็บผัก ปีนี้บ่งามเลยจ้ะพี่น้อง มันหนาวโดน ปีนี้มันหนาวโดน มันบ่งามเลย นี่จ้ะ ต้นนี้สวยอยู่ อุ้ย เอายอดอ่อนอ่อน อุ้มนี้ อุ้มนี้ นี่ อันนี้อ่อนๆ อยู่ค่ะ อ่อนๆ อยู่ค่ะ อันนี้อ่อนดี อุ้ย อ่อนๆ ต้นนี้ เก็บมวนๆ เอาแหนง แหนง แหนง เอาไปนึ่งใส่ปลาพี่น้อง ป่าหญ้าเขาเจ้าปลูกไว้ให้งัวพี่น้อง ป่าหญ้าเขาปลูกไว้ให้วัวให้ม้า เขาเจ้าปลูกได้นี่หญ้านี่ มื้อนี้เมฆหลายๆ ให้คุณยายนั่งถ่าอยู่พุ้นจ้ะ บ่ให้ลาวย่างมานำ ลาวปวดแอวลาวจ้ะ <laughs> ปีนี้บ่ค่อยหลายจ้ะ มาก็บ่ทัน แก่หมดแล้ว พอแล้วจ้ะ บ่เอาหลายดอก นี่ น่ะ ได้กำใหญ่หนึ่งแล้วจ้ะ พายายย่างออกเมือก่อนบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย แล้วนั่งอยู่เห็นบ่ <laughs> คุณยายนั่งถ่าอยู่พุ้นจ้ะ <laughs> เห็นคุณยายนั่งบ่จ้ะ คุณยายนั่งรอพุ้นนะ ไปดูอุ่มนั้นสิ คือจั่งสีงามๆ ดอกไม้ข้างทางจ้า งามบ่ ไปส่งคุณแม่แล้ว ให้สามีมารับคุณแม่ ยายอรเราจะไปหาเลาะย่างเก็บผักกุ่มเบิ่งจ้ะ สิมีบ่แถวนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ผักกุ่ม มันอยู่สูงโพดพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นใบแล้ว จะไปหาเก็บอยู่ ใบเพิ่นเริ่มออกแล้วค่ะ นี่ มันอยู่สูงโพด เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ เอาบ่ได้จ้า เห็นบ่ ผักกุ่ม ผักกุ่ม